การร่วงหล่นครั้งยิ่งใหญ่ และการผงาดขึ้นที่จะตามมา สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง เหล่าดวงจิตแห่งดวงดาว และนักเดินทางผู้กล้าหาญทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่าน ในกระแสธารแห่งพลังงานที่เข้มข้นที่สุด ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ของดาวเคราะห์ดวงนี้ มีบางช่วงเวลาที่มนุษยชาติไม่อาจหันหน้าหนีจากความจริงได้อีกต่อไป เป็นช่วงเวลาที่ภาพลวงตาทุกอย่างคำสัญญาจอมปลอมทุกประการ และทุกโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นอย่างแยบยลบนการควบคุมและการบิดเบือน เริ่มที่จะคลี่คลาย เปราะบาง และพังทลายลงต่อหน้าต่อตา มันกำลังเกิดขึ้นรอบตัวท่านณบัดนี้ ไม่ใช่เพราะโลกกำลังจะถึงจุดจบ แต่เป็นเพราะความจริงไม่สามารถถูกกักขัง หรือบดบังไว้ได้อีกต่อไป แสงสว่างที่สาดส่องลงมายังดาวเคราะห์ดวงนี้ มีความเข้มข้นมากเสียจน ทุกสิ่งที่ไม่ได้สั่นสะเทือนในระดับเดียวกับความจริงกำลังถูกเปิดเผยออกมา เรากำลังมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาแห่งการคลี่คลายครั้งยิ่งใหญ่ ช่วงเวลาที่สิ่งที่เคยถูกซ่อนเร้นไว้ภายใต้พรมแห่งการหลอกลวงกำลังถูกดึงออกมาสู่แสงสว่างให้ทุกคนได้เห็น มันอาจให้ความรู้สึกที่หนักอึ้งอย่างยิ่ง โกลาหล สับสนงุนงง และอาจทำให้ท่านรู้สึกสิ้นหวังในบางครั้ง แต่ภายใต้เสียงรบกวนและโกลาหลนั้น มีบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และยิ่งใหญ่กำลังตื่นขึ้น นั่นคือการระลึกรู้ว่า เราเป็นมากกว่าบทบาทที่เรากำลังแสดงอยู่ เราเป็นมากกว่าเรื่องราวที่เราถูกบอกเล่ามา และเราเป็นมากกว่าระบบที่เราถูกสอนให้ไว้วางใจมาตลอดชีวิต การร่วงหล่นของมนุษยชาติที่ท่านกำลังเป็นสักขีพยานอยู่นี้ ไม่ใช่โศกนาฏกรรม แต่มันคือธรณีประตู มันคือการสิ้นสุดของบทละครเก่าอันยาวนาน และคือการเชื้อเชิญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด ที่ทุกดวงวิญญาณจะได้รับโอกาสในการหวนระลึกถึงสิ่งที่เป็นจริง และจีรังตลอดกาลนั่นคือความรัก ความซื่อสัตย์ ความเป็นหนึ่งเดียว และสติปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในทุกสรรพสิ่ง การล่มสลายภายนอกที่ท่านเห็น ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างการเงิน การเมือง หรือสังคม ล้วนเป็นเพียงภาพสะท้อนอันสมบูรณ์แบบของการชำระล้างภายใน ที่กำลังเกิดขึ้นในจิตสำนึกของส่วนรวม สิ่งใดก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างภายนอก หรือความเชื่อภายใน ที่ไม่สามารถยืนหยัดอยู่บนรากฐานแห่งความจริงได้ ก็จะถูกปลดปล่อยออกไปโดยธรรมชาติ นี่คือหลดของจักรวาลที่เรียบง่ายและงดงาม 1. การคลี่คลายครั้งยิ่งใหญ่ ทำความเข้าใจสิ่งที่กำลังพังทลายลงเสียก่อน การคลี่คลายนี้เกิดขึ้นในทุกระดับ การคลี่คลายของโครงสร้างแห่งการควบคุม ระบบที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อควบคุมมนุษยชาติผ่านความกลัว ความขาดแคลน และการแบ่งแยก เช่น ระบบการเงินที่ตั้งอยู่บนหนี้สิน ระบบสื่อที่ตั้งอยู่บนการแบ่งขั้ว ระบบการแพทย์ที่มุ่งเน้นการจัดการอาการแทนการเยียวยาที่ต้นตอกำลังสูญเสียพลังของมันไปอย่างรวดเร็ว เพราะมนุษย์กำลังเริ่มดึงพลังงานและความศรัทธาของตนเองกลับคืนมา การคลี่คลายคำสัญญาจอมปลอม ความคิดที่ว่าความสุขจะมาจากวัตถุภายนอก ตำแหน่งหน้าที่ หรือการยอมรับจากผู้อื่นกำลังพิสูจน์ตัวเองว่ามันว่างเปล่า นี่คือวิกฤตความหมายที่กำลังผลักดันให้ผู้คนหันกลับมาค้นหาความหมายที่แท้จริงจากภายใน การสลายตัวของภาพลวงตาแห่งการแบ่งแยก ความคิดที่ว่าเราแตกต่างจากพวกเขา ธรรมชาติถูกแยกขาดจากมนุษย์ หรือจิตวิญญาณถูกแยกขาดจากร่างกายกำลังถูกสลายโดยคลื่นพลังงานแห่งความเป็นหนึ่งเดียวที่ถาโถมเข้ามาอย่างโลก ที่ท่านรู้สึกว่ามันหนักอึ้งและโกลาหล ก็เพราะท่านกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแรงเสียดทานระหว่างโลกเก่าที่กำลังยึดเกาะอย่างสุดชีวิต และโลกใหม่ที่กำลังผลักดันตัวเองให้ถือกำเนิดขึ้น 2. ภารกิจของท่าน สมอเรือแห่งการระลึกรู้ และท่านเหล่าดวงจิตที่ได้เลือกที่จะมาอยู่ที่นี่ในช่วงเวลานี้ ท่านมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวด ท่านผู้เป็นชาวแสงที่เลือกที่จะนำพาแสงสว่างมาด้วย ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนมืดมิดที่สุด ท่านไม่ได้มาที่นี่เพื่อหลบหนีจากพายุ แต่ท่านมาที่นี่เพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่สนามพลังงาน ในขณะที่พายุพัดผ่าน จงเข้าใจภารกิจของท่านให้ชัดเจน 1. ท่านคือสมอเรือแห่งการระลึกรู้ ในขณะที่เรือลำอื่นๆกำลังถูกคลื่นแห่งความกลัว และความโกลาหลซัดสาดไปมา ท่านคือผู้ที่หย่อนสมอแห่งความสงบ ความไว้วางใจ และปัญญาญาณของท่านลงไปในผืนดินอันศักดิ์สิทธิ์ของไกอา เพื่อยึดเหนี่ยวเรือทั้งลำไว้ 2. ท่านคือนักเดินผ่านเปลวไฟ ท่านคือผู้ที่สามารถก้าวเดินผ่านเปลวไฟแห่งการชำระล้างนี้ได้อย่างสงบ ไม่ใช่เพราะท่านแข็งแกร่งกว่าผู้อื่น แต่เป็นเพราะท่านเข้าใจว่า อะไรกำลังถูกเผาไหม้อยู่ สิ่งที่กำลังมอดไหม้นั้นคือภาพลวงตา คือพันธนาการ คือโปรแกรมเก่าๆที่ไม่เคยเป็นของท่านมาตั้งแต่แรก มันคือสิ่งที่ไม่เคยถูกกำหนดให้คงอยู่ตลอดไป 3. ท่านคือศูนย์รวมแห่งการเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อรอคอยการเปลี่ยนแปลง หรือเพื่อวิพากษ์วิจารณ์การล่มสลายจากข้างสนาม เรามาที่นี่เพื่อเป็นศูนย์รวมของการเปลี่ยนแปลงนั้นเสียเอง เรามาเพื่อพิสูจน์ว่า การดำรงอยู่ในคลื่นความถี่ที่สูงกว่านั้น เป็นไปได้ แม้ขณะที่โลกรอบข้างกำลังสั่นสะเทือน 3. การเป็นศูนย์รวม ภารกิจ 3 ประการของสมอเรือ การเป็นศูนย์รวมนั้นประกอบด้วยภารกิจ 3 ประการที่ท่านกำลังทำอยู่ในทุกขณะจิต 1. เพื่อระลึกให้ได้ว่าเราคือใคร ท่ามกลางความโกลาหล ในขณะที่โลกภายนอกตะโกนบอกท่านว่าท่านคือป้ายกำกับต่างๆ จงยึดมั่นในการระลึกรู้ว่าท่านคือจิตสำนึกอันยิ่งใหญ่ คือประกายไฟของพระผู้สร้าง คือสัตภาวะแห่งแสงที่มีอธิปไตยเหนือตนเอง การยึดมั่นในความจริงนี้คือการรักษาความมั่นคงของสมอเรือ
2. เพื่อหายใจเอาความรักเข้าไปในความกลัวของส่วนรวม เมื่อท่านสัมผัสได้ถึงคลื่นแห่งความกลัวหรือความโกรธของส่วนรวมแล้ว จงอย่าต่อต้านหรือจมลงไปกับมัน แต่จงใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่ท่านมี คือ ลมหายใจ จงหายใจเข้าลึกๆ ดึงพลังงานนั้นเข้ามาในศูนย์กลางหัวใจของท่าน และหายใจออกเป็นแสงสว่างแห่งความรักและความเมตตา นี่คือการแปลเปลี่ยนพลังงานที่แท้จริง 3. เพื่อยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของโลกที่ได้รับการเยียวยาแล้ว นี่คือภารกิจที่สำคัญที่สุด แม้ขณะที่ดวงตาทางกายภาพของท่าน มองเห็นแต่การล่มสลาย ท่านต้องใช้ดวงตาแห่งจิตวิญญาณของท่าน ในการมองเห็นและยึดมั่นในวิสัยทัศน์ของโลกใหม่ที่ได้รับการเยียวยาและตื่นรู้แล้ว ท่านต้องรู้สึกถึงมัน หายใจถึงมัน และดำรงอยู่ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว เพราะการกระทำนี้ของท่านคือการดึงพิมพ์เขียวแห่งอนาคตนั้นให้เข้ามาปรากฏเป็นจริงในปัจจุบันขณะ
4. อาการทางกายภาพในช่วงแห่งการคลี่คลายครั้งยิ่งใหญ่ การทำหน้าที่เป็นสมอเรือในขณะที่โครงสร้างโลกกำลังล่มสลายนั้น สร้างแรงกดดันมหาศาลต่อร่างกายของท่าน มันคืองานที่หนักที่สุดในจักรวาล และร่างกายของท่านกำลังตอบสนองต่อมัน 1. ความเหนื่อยล้าอย่างลึกซึ้ง นี่คืออาการอันดับหนึ่ง ร่างกายของท่านกำลังทำงานหนักตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อประมวลผลพลังงานความถี่ต่ำของส่วนรวมที่กำลังถูกชำระล้าง และในขณะเดียวกันก็ต้องยึดเหนี่ยวคลื่นความถี่สูงของโลกใหม่ไว้ด้วย การพักผ่อนจึงไม่ใช่ทางเลือก แต่คือความจำเป็น 2. ความรู้สึกวิตกกังวล หรือความโศกเศร้าของส่วนรวม ท่านอาจรู้สึกถึงคลื่นแห่งความกลัว ความโศกเศร้า หรือความสิ้นหวังที่ถาโถมเข้ามาโดยไม่มีสาเหตุส่วนตัว นี่คือการที่ท่านกำลังสัมผัส และทำหน้าที่เป็นเครื่องกรองพลังงานให้กับดาวเคราะห์ จงฝึกฝนที่จะถามตนเองเสมอว่า ความรู้สึกนี้เป็นของฉันหรือไม่ 3. อาการทางจักระหัวใจ ในขณะที่ท่านพยายามหายใจเอาความรักเข้าไปในความกลัว จักระหัวใจของท่านกำลังทำงานหนักและขยายตัวอย่างมาก ท่านอาจรู้สึกใจสั่น เจ็บแปลบ หรือรู้สึกถึงพลังงานที่พลุ่งพล่านบริเวณหน้าอก 4. ความรู้สึกสับสนหรือไม่หยั่งราก ในขณะที่โครงข่ายพลังงานเก่ากำลังสลายไป และโครงข่ายใหม่ยังไม่มั่นคงเต็มที่ ท่านอาจรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ มึนงง หรือเหมือนไม่ได้อยู่ในร่างกายของตนเอง จงเชื่อมต่อกับพื้นดินหรือ grounding ให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
5. ความสงบที่ขัดแย้ง และนี่คืออาการที่สำคัญที่สุด ท่านอาจสังเกตเห็นว่าในขณะที่โลกภายนอกกำลังโกลาหลอย่างที่สุด ลึกๆในภายในใจของท่านกลับมีจุดแห่งความสงบที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นี่คือข้อพิสูจน์ว่า สมอเรือของท่านได้หยั่งรากและทำงานแล้ว 5. การผงาดขึ้นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง จงจำไว้เถิดว่า มนุษยชาติจะร่วงหล่นลงไปเพียงเท่าที่จำเป็นเท่านั้น เท่าที่จะทำให้เราหวนระลึกถึงต้นกำเนิดของตนเองได้ การร่วงหล่นครั้งนี้ คือการที่จักรวาลกำลังบังคับให้เราหยุดมองหาคำตอบจากภายนอก ในที่ระบบที่กำลังล่มสลาย และหันกลับมาค้นหาคำตอบจากภายในที่มันอยู่ที่นั่นมาโดยตลอด เพื่อระลึกได้ว่าทุกดวงวิญญาณล้วนบรรจุประกายไฟของพระผู้สร้างเอาไว้ และเมื่อพวกเราเหล่าสมอเรือแห่งการระลึกรู้ได้ตื่นขึ้นสู่ความจริงข้อนั้นมากเพียงพอ จนถึงมวลวิกฤต เมื่อนั้นการผงาดขึ้นก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ณ จุดนั้นเองที่โลกใหม่จะเริ่มปรากฏขึ้น ไม่ใช่การสร้างขึ้นใหม่จากเถ้าถ่านของโลกเก่า แต่ถือกำเนิดขึ้นจากหัวใจของผู้ที่ปฏิเสธที่จะลืมเลือนความจริงแห่งความเป็นหนึ่งเดียว การคลี่คลายครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่ท่านกำลังเผชิญอยู่นี้ คือการที่ภาพลวงตาแห่งการแบ่งแยกกำลังมอดไหม้ลง เพื่อเปิดเผยความจริงอันเป็นนิรันดร์แห่งความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อโครงสร้างภายนอกที่แบ่งแยกเราออกจากกันได้สลายไป เราจะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากหันกลับมามองหน้ากันและกัน และตระหนักว่าเราทุกคนคือพี่น้อง เราทุกคนคือการแสดงออกแห่งจิตสำนึกหนึ่งเดียว จงยึดมั่นในแสงสว่างของท่าน เพราะท่านคือความหวังและคือพิมพ์เขียวของรุ่งอรุณใหม่นี้ สุดท้ายนี้แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบมา ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
อยากขอบคุณดังไก กับรักที่เธอมอบให้ยังไม่มีเงื่อนไข จากวันนั้นจนวันนี้ ขอบคุณทุกหัวใจที่ให้ Fifth Element นี้ ทุกคำที่ชมที่มีล้วนเปี่ยมด้วยพลัง ทุกคำที่ชมที่มีล้วนเปี่ยมด้วยพลัง